คู่ร้ายแสนรัก บทที่ 28 วังหลังของแคว้นเว่ยสงบสุขมานาน แต่เพราะการตายของนางกำนัลธรรมดาคนหนึ่งกลับกระพือคลื่นลมโหมพายุได้ หลังจากพบศพเฉินเซียง วันรุ่งขึ้นก็มีนางกำนัลมาคุกเข่าอยู่เหนือพื้นเย็นเฉียบหน้าตำหนักฉางชิว เพื่อขอเข้าเฝ้าฮองเฮา ตอนนี้ซางหลินที่อยู่ในตำหนักกำลังพูดคุยกับเซี่ยเจาอี เซียเจียอี และคนอื่นๆ พอได้ยินรายงานก็อึ้งงัน ไม่ทันได้รีบตัดสินใจ เซี่ยเจาอีเห็นท่าทางอึกอักนั้นก็เอ่ยถาม นางกำนัลพวกนี้มาขอเฝ้าได้ผิดเวลานัก ฮองเฮาจะเรียกพบหรือไม่เพคะ ซางหลินมองอีกฝ่ายแวบหนึ่ง เรียกนางเข้ามา นางกำนัลคนนั้นถูกพาตัวเข้ามาในตำหนักใหญ่ นางคำนับทุกคนตามธรรมเนียมด้วยสีหน้าโศกเศร้า ที่หม่อมฉันขอเข้าเฝ้าวันนี้ เพราะมีจดหมายฉบับหนึ่งจะนำมาถวายแด่ฮองเฮา จดหมายอะไร เป็นจดหมายของแม่นางเฉินเซียงที่ถูกพบศพเมื่อวานนี้เพคะ เมื่อคำตอบนี้หลุดออกมา คนในตำหนักต่างพากันวางสีหน้าแปลกไปอย่างบอกไม่ถูก รู่หัวนำจดหมายจากมือนางกำนัลไปมอบให้ซางหลิน เธอรับจดหมายนั้นมา แล้วก็ไม่ได้เปิดอ่านทันที แต่เอ่ยถามไล่เลียง เล่าให้ข้าฟังสิว่าของสิ่งนี้เป็นมาอย่างไร นางกำนัลพลันตอบว่า แม่นางเฉินเซียงเป็นสหายของหม่อมฉัน ครึ่งเดือนก่อน นางได้มอบจดหมายฉบับนี้ให้ โดยบอกว่าถ้าวันหนึ่งนางประสบเคราะห์ร้าย จะต้องนำมาถวายถึงพระหัตถ์ของฮองเฮาให้จงได้ เมื่อวานหม่อมฉันทราบข่าวการตายของนาง ดังนั้นจึงนำของสิ่งนี้มาถวายเพคะ อ้อ ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้ เจ้ารู้หรือไม่ว่าจดหมายนี้เขียนไว้ว่าอย่างไร เซี่ยเจาอีเอ่ยถามอย่างเนิบช้า นางกำนัลผู้นั้นกัดฟัน ลังเลเล็กน้อย แล้วจึงตอบคำถาม หม่อมฉันไม่ทราบ แต่มีความรู้สึกว่าจะต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องที่นางถูกทำร้าย และน่าจะเกี่ยวข้องกับสาเหตุการมรณกรรมของหว่านเจียอีด้วยเพคะ บรรยากาศภายในตำหนักพลันเงียบกริบ เซี่ยเจาอีรีบเอ่ยถาม สาเหตุการตายของหว่านเจียอี อะไรกัน หว่านเจียอีมิได้ให้กำเนิดพระโอรสจนสิ้นใจหรอกหรือ หรือว่ามีเรื่องลับลมคมในที่คนนอกยังไม่รู้ นางกำนัลผู้นั้นไม่ได้ตอบคำถาม ทำเพียงก้มหน้าคุกเข่าอยู่กับที่ ราวกับหุ่นปั้น เห็นนางเป็นเช่นนั้น ผู้คนก็ทำได้แค่เบนสายตามาหาฮองเฮา เพื่อรอดูความเคลื่อนไหวหลังจากนี้ ซางหลินมีสีหน้าไร้อารมณ์ ขณะเปิดจดหมาย กระดาษขาวราวหิมะ บนนั้นมีอักษรสีดำเรียงเป็นแถว เธอกวาดสายตาอ่านอย่างรวดเร็ว ริมฝีปากพลันเม้มแน่น ฮองเฮา เซี่ยเจาอีเรียก จดหมายเขียนไว้ว่าอย่างไรหรือเพคะ เซียเจียอีถามต่อ เป็นลายมือเฉินเซียงจริงหรือเปล่า เฉินเซียงเขียนเองหรือ อืม นางกำนัลคนนั้นไม่รู้หนังสือ แล้วจะเขียนจดหมายฉบับนี้ขึ้นมาได้อย่างไร น้ำเสียงเนิบช้าดังแว่วมาแต่ไกล ตัดบทก่อนที่ซางหลินจะได้เอ่ยปาก ผู้คนกวาดตามอง เห็นฮั่วกุ้ยเฟยพาคนกลุ่มหนึ่งเดินเข้ามายืนอยู่หน้าตำหนักอย่างน่าเกรงขาม นับแต่ซางหลินกลับเข้าวังมา ก็ยังไม่ได้เผชิญหน้ากับฮั่วจือเหรายามนี้จึงมองประเมินนางครู่หนึ่งฮั่วจือเหราสวมชุดกระโปรงสีม่วง ด้านนอกยังมีเสื้อคลุมเนื้อหนาตัวใหญ่ สีเข้าชุดกัน ยิ่งทำให้เรือนร่างดูเพรียวบาง เสื้อคลุมนั้นใช้ผ้าฝ้ายเมฆาชั้นดีตัดเย็บ ชายกระโปรงด้านล่างปักเป็นดอกไห่ถังกำลังเบ่งบาน ไล่ไปตามขอบ ยังเย็บติดด้วยหางพังพอนหิมะขาว ดูสูงส่งงามสง่าทุกระเบียด ซางหลินมองพลางยกยิ้มในใจอย่างเยือกเย็น เป็นเช่นนั้นจริงๆ คนที่มีอำนาจหนุนหลังย่อมแตกต่างจากคนทั่วไป แม้ไม่ได้เป็นที่โปรดปรานมานานขนาดนี้ ฮั่วกุ้ยเฟยก็ยังวางท่าใหญ่โตไม่เปลี่ยน ความเย่อหยิ่งเย้ยหยันผู้คนไม่ต่างจากตอนที่ได้พบกันครั้งแรก แต่ว่าริมฝีปากซางหลินพลันขยับยกเป็นรอยยิ้ม ใช่ว่าจะไม่มีอะไรแตกต่าง อย่างน้อยสีหน้าของนางก็ย่ำแย่ลงกว่าที่เคย ร่างกายของนางผ่ายผอม เห็นทีฮ่องเต้ผู้เย็นชาไม่แยแสสตรีผู้โอหังแบบนาง คงจะทำให้อีกฝ่ายหวั่นไหวได้บ้าง ฮั่วจื่อเหรากรีดกรายเดินเข้ามา หันไปคำนับซางหลินแล้วเอ่ยทัก หม่อมฉันถวายพระพรฮองเฮา ขอฮองเฮาทรงพระเจริญ ขณะที่ฮั่วจื่อเหราคุกเข่าลงนั้น บรรดาสนมคนอื่นๆในวังล้วนพากันปฏิบัติตาม ต่างคำนับมายังทิศทางที่นางนั่งอยู่ ซางหลินมองหญิงสาวที่คุกเข่าอยู่ตรงหน้า มือขวาของเธอกำแน่น แล้วจึงเปล่งวาจาออกมาจากริมฝีปากเพียงหนึ่งคำ อืม ฮั่วจื่อเหราขยับลุกพลางเอ่ย ก่อนหน้านี้สุขภาพของฮองเฮาไม่สู้ดีนัก ได้ยินว่าทรงประชวร หม่อมฉันไม่ได้มาปรนนิบัติ มีโทษสมควรตาย ทว่าวันนี้เห็นสีพระพักตร์ของฮองเฮาแดงระเรื่อ ท่าทางไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง หม่อมฉันโล่งใจนัก ซางหลินถูกลักพาตัวไปในช่วงหลายวันที่ผ่านมา อี้หยางจึงประกาศว่าเธอล้มป่วย ไม่สะดวกรับแขก พอได้ยินฮั่วจื่อเหราเอ่ยเช่นนี้ เธอจึงตอบกลับด้วยท่าทีเกรงอกเกรงใจ เพราะฮองเฮาอย่างข้าไม่อยากพบปะคนนอก เรื่องนี้ไม่ใช่ความผิดของพวกเจ้า กุ้ยเฟยอย่าโทษตัวเองเลย ครั้นคำทักทายโอภาปราศัยเหล่านี้สิ้นสุดลง ฮั่วจื่อเหราจึงให้เซี่ยเจาอี เซียเจียอี และคนอื่นที่เหลือคุกเข่าคำนับตามลำดับ คิ้วดกดำขยับยกเล็กน้อย นางมองประเมินเซี่ยเจาอีขึ้นลงรอบหนึ่ง แล้วคลี่ยิ้มที่ดูไม่จริงใจ วันนี้น้องเจ้าอีมาคารวะฮองเฮา เหตุใดถึงไม่บอกพระสนมอย่างข้าสักคำ พวกเราพี่น้องมากันพร้อมเพรียงจะดีแค่ไหนกัน เซี่ยเจ้าอีอมยิ้มบางๆ หม่อมฉันไม่ทราบว่าพระสนมจะมาคารวะฮองเฮาที่ตำหนักฉางชิวเช่นกัน จึงได้ไปเชิญเซียเจียอีแทน คราวนี้เพราะหม่อมฉันมิทันได้คิดให้รอบคอบ หากมีครั้งหน้าจะต้องไปเชิญพระสนมด้วยตัวเองแน่นอนเพคะ ฮัวจื่อเหราเอ่ยวาจาที่ฟังดูประหลาดชอบกล เช่นนั้นพระสนมอย่างข้าก็คงต้องรอแล้ว เซี่ยเจาอีอมยิ้มพางพยักหน้ารับ ตอนนี้พวกเราจะพูดคุยเรื่องสำคัญได้หรือยังเพคะ ในเมื่อเซี่ยเจาอีอดรนทนไม่ไหว แน่นอนว่าย่อมได้ ฮัวจื่อเหรามองไปยังซางหลิน เมื่อครู่หม่อมฉันอยู่ด้านนอก ได้ยินคร่าวๆ ก็พอคาดเดาได้ว่าเรื่องนี้มีความเป็นมาอย่างไร นางกำนัลผู้นี้มอบจดหมายที่ปลอมแปลงลายมือของเฉินเซียง เพื่อให้ร้ายใครบางคน คงคิดว่าทุกชีวิตที่นี่โง่เขลากันหมดกระมัง พี่กุ้ยเฟยมีท่าทางแบบนี้ หรือว่ากำลังหวาดผวากัน เซียเจียอีเอ่ยเสียงเยือกเย็น กลัวว่าเรื่องนี้จะเกี่ยวพันจนทำให้ท่านเสียหายหรือ ฮัวจื่อเหราสยะยิ้มเหยียดหยาม หวาดผวา ข้ามีอะไรให้ต้องกลัวกัน ก็เหมือนกับที่เมื่อครู่ข้าได้กล่าวไว้ นางกำนัลเฉินเซียงคนนั้นอ่านหนังสือไม่ออก แล้วจะเขียนจดหมายได้อย่างไร นี่ต้องเป็นของปลอมแน่ พระสนมก็ทรงทราบอะไรไม่น้อยทีเดียว เซี่ยเจาอีเอ่ยอย่างมีความในแอบแฝง คนที่รู้ดีย่อมทราบว่าเฉินเซียงเป็นนางกำนัลข้างกายหวานเจียอี แต่คนที่ไม่รู้ก็คงคิดว่าเฉินเซียงเป็นนางกำนัลของพระสนม คนในวังต่างพากันฟังออกถึงความหมายแอบแฝงของเซี่ยเจาอี ไม่เพียงแต่บอกว่าฮั่วจื่อเหรารู้เรื่องราวของเฉินเซียงมากเกินไป แต่นางยังทำตัวผิดปกติอีกด้วย เจ้า ฮั่วจื่อเหราจ้องมองอีกฝ่ายอย่างเคียดแค้น น้องสาวทั้งหลายอย่าเพิ่งทะเลาะกัน ฟังคำของข้าสักหน่อยดีไหม ซางหลินเอ่ยเรียบๆ ดึงสถานการณ์ทะเลาะวิวาทตรงหน้ากลับคืนสู่ปกติฮั่วจื่อเหราไม่ตอบรับ ดังนั้นเซี่ยเจาอีจึงเป็นตัวแทนของผู้คนณที่แห่งนี้เอ่ยรับ เชิญฮองเฮาเพคะ เมื่อครู่พวกเจ้าต่างก็มีความเห็นเป็นของตัวเอง ฟังไปแล้วก็ดูมีเหตุผล แต่พวกเจ้าผิดพลาดไปจุดหนึ่ง เธอยกกระดาษในมือขึ้น พลางกล่าวต่อไป จดหมายนี่ไม่ใช่ลายมือของเฉินเซียง ผู้คนได้ฟังต่างพากันตกตะลึง ซางหลินขยับมือจับกระดาษนั้นไว้แน่น แล้วเผยให้ผู้คนได้เห็นลายมือดังกล่าว ก่อนจะเอ่ยเสียงเบาว่า นี่คือลายมือของหวานเจียอี ยามที่อี้หยางมาถึงตำหนักเจียวฝางนั้น แต่ละคนล้วนนั่งประจำตำแหน่งของตน ต่างดื่มน้ำชาหมดกันไปหลายจอกแล้ว ซางหลินประคองจอกน้ำชาสีแดง ตัดกับขอบขาว นั่งอยู่ในตำแหน่งเหนือผู้คน ด้านหนึ่งกุมจอกน้ำชาให้อุ่นมือ อีกด้านก็กำลังครุ่นคิดว่าเรื่องราววันนี้เป็นมาอย่างไรกันแน่ เธอสงสัยว่าการตายของซูจินกับเฉินเซียงล้วนเกี่ยวข้องกับฮั่วจื่อเหรา และคิดจะเอาผิดนาง ทว่ายังไม่ทันหาทางลงมือ นางกำนัลคนนี้ก็โผล่ขึ้นมา ไม่เพียงเท่านั้นยังปรากฏตัวพร้อมจดหมายสำคัญอีกหนึ่งฉบับ ทำให้เธอไม่รู้จะออกหมัดอย่างไร ซางหลินไม่รู้แผนการของอี้หยาง จึงไม่กล้าตัดสินใจทำอะไรบุ่มบ่ามโดยพลการ ด้วยเกรงว่าจะทำให้เขากลายเป็นฝ่ายเสียเปรียบ ดังนั้นเมื่อเซี่ยเจาอีซักถามว่าเรื่องนี้ควรจัดการอย่างไร จึงได้ตอบกลับไปอย่างทรงสง่าน่าเกรงขาม เรื่องนี้สำคัญนัก แน่นอนว่าต้องถวายรายงานให้ฝ่าบาททรงทราบ ให้ฝ่าบาทเป็นผู้ตัดสิน ในเมื่อฮองเฮากล่าวเช่นนี้ ฝ่าบาทที่กำลังนั่งอ่านฎีกาอยู่ในตำหนักกานหยวน ก็ถูกเชิญเสด็จมาถึงตำหนักเจียวฝาง ร่วมวงแสดงละครที่กำลังฟาดฟันในวังหลังครั้งนี้ด้วย กวาดสายตารอบเดียวก็ผ่านเนื้อหาทั้งหมด อี้หยางวางกระดาษแผ่นนั้นลง แล้วเอ่ยเรียบๆ นี่เป็นลายมือของหวานเจียอีจริง บิดาของซูจินเป็นอาจารย์สอนหนังสือ ดังนั้นแม้นางจะมีชาติกำเนิดต่ำต้อย แต่ก็เขียนอ่านมาไม่น้อย ต่างจากเฉินเซียงที่ไม่รู้จักอักษรสักตัว ดังนั้นเนื้อหาในจดหมายก็เป็นความจริงหรือเพคะ เซี่ยเจาอีมีท่าทีตื่นตระหนก เป็นความจริงที่กุ้ยเฟยแอบบีบคั้นหวานเจียอีอย่างลับๆ ไม่เพียงแต่ใช้นางเป็นเครื่องมือแย่งชิงความโปรดปรานกับฮองเฮา ยังบังคับให้นางใช้เด็กในครรภ์สร้างความโกลาหลแก่วังหลวง เนื้อความในจดหมายฉบับนั้น ซูจินบรรยายสถานการณ์ของตนเองอย่างสิ้นหวัง บิดามารดาถูกคนตระกูลฮั่วบีบบังคับ สนมฮั่วเอาสิ่งนี้มาข่มขู่ ให้นางใช้ยากระตุ้นราคะ มอมเมาฝ่าบาท เพียงแต่ฮองเฮากำลังเป็นที่โปรดปราน จึงกลายเป็นอุปสรรคที่เข้ามาขวางกั้น หลังจากแผนการครั้งนี้ล้มเหลว ฮั่วจื่อเหรายังคงออกคำสั่งให้ใช้เด็กในครรภ์เป็นไพ่ใบสุดท้าย ใส่ความว่าฮองเฮาคิดร้ายต่อเลือดเนื้อเชื้อไขของฮ่องเต้ หม่อมฉันจำได้แล้ว วันนั้นหวานเจียอีคลอดก่อนกำหนด ขณะที่กำลังเข้าเฝ้าฮองเฮา เซียเจียอีสูดหายใจเข้าปอดเฮือกใหญ่ หากตอนนั้นหวานเจียอียืนกรานตามแผน เข้ามายื้อยุดฉุดกระชากฮองเฮา ผู้คนคงคิดว่าฮองเฮาทำร้ายนาง ทำให้นางคลอดก่อนกำหนด เซี่ยเจาอีเอ่ยอย่างเยือกเย็น และแม้ว่าหวานเจียอีจะไม่ได้ทำเช่นนี้ แต่ต่อมาก็มีข่าวลือแบบนั้นออกมาจริงๆ ไม่ใช่หรือ คิดดูแล้วช่างจิตใจอำมหิตนัก เซียเจียอีพูดจบประโยคนี้ก็ทำท่าขนลุกขนพองด้วยความชิงชังรังเกียจ พลางมองมาทางฮั่วจื่อเหราแวบหนึ่ง ราวกับเห็นว่านางเป็นปีศาจ เป็นอสรพิษร้าย คอยทำลายผู้คนที่เข้าใกล้ เผชิญกับข้อกล่าวหาหนักหน่วงเช่นนี้ สีหน้าของฮั่วจื่อเหราพลันขาวซีด ทว่าก็ยังคงรักษาอาการให้ดูสงบนิ่งต่อไป แล้วย้อนถาม อาศัยจดหมายฉบับเดียวก็คาดโทษพระสนมอย่างข้า ไม่รู้สึกว่าน่าขันไปหน่อยหรือ นี่มิใช่จดหมายธรรมดา แต่เป็นลายมือของหวานเจียอี เซี่ยเจาอีเอ่ยแย้ง อีกอย่าง ในเมื่อมีเบาะแสแล้ว ฝ่าบาทย่อมมีพระบัญชาให้สืบสวนคนในเรือนหานชุย ที่นั่นจะต้องมีพยานหลักฐานจำนวนมากเป็นแน่ ฮั่วจื่อเหราพันตอบโต้ คำพูดของเซี่ยเจาอีเหมือนกับถูกเตรียมการมานานแล้ว พระสนมอย่างข้าเกือบจะคิดว่าเจ้ามีความสามารถรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าเสียอีก เซี่ยเจาอีตะลึงงันก่อนจะแก้ต่าง พระสนมคิดจะโยนความผิดมาให้หม่อมฉันหรือเพคะ หม่อมฉันไม่ใช่คนฉลาด คงไม่มีความสามารถเหมือนกับท่าน อย่างนั้นหรือ น้ำเสียงของฮั่วจือเหราเยือกเย็น แฝงความคลางแคลงใจ ฟังแล้วช่างหนาวเหน็บนัก ซางหลินมองคนทั้งสอง ในที่สุดก็ตั้งสติ ประเมินสถานการณ์ หรือว่าทั้งหมดนี้เป็นฝีมือของเซี่ยเจินหนิง นางหาหลักฐานเอาผิดฮั่วจือเหราได้ ดังนั้นจึงจงใจทำให้เรื่องนี้เป็นที่รับรู้กันไปทั่ว ซางหลินหันหน้ามองอี้หยางที่นั่งอยู่ข้างกายแวบหนึ่ง ฝ่ายตรงข้ามก็กำลังมองมาที่เธอพอดี ดวงตาสองคู่สบประสาน ความสงสัยและกระวนกระวายใจของเธอเผยออกมา อี้หยางโอบเอวของซางหลินไว้ครู่หนึ่งอย่างแนบเนียน เป็นการส่งสัญญาณว่าอย่าได้หวาดกลัวฮั่วจือเหรามองอี้หยางแล้วเอ่ยอย่างจริงจัง เรื่องไร้สาระพวกนี้ฝ่าบาททรงเชื่อหรือไม่เพคะ อี้หยางตอบเรียบๆ สิ่งสำคัญไม่ได้อยู่ที่ข้าจะเชื่อหรือไม่เชื่อ แต่อยู่ที่เรื่องราวเหล่านี้เป็นจริงหรือไม่ ฮั่วจือเหราหัวเราะเสียงเย็น ฮึ ความหมายของฝ่าบาทก็คือ พระองค์ย่อมไม่ลำเอียงเข้าข้างผู้ใดด้วยเรื่องส่วนตัว ทั้งหมดให้จัดการตามเหตุผลใช่ไหมเพคะ แน่นอนว่าต้องจัดการอย่างเป็นธรรม เรื่องนี้สำคัญที่สุด สีหน้าของอี้หยางสงบหนักแน่น แต่กลับแอบขมวดคิ้วเล็กน้อย สถานการณ์ตรงหน้าราวกับว่าฮั่วจือเหราทำเองรับเอง ถูกเฉินเซียงเล่นงานก่อนตาย จนเรื่องย้อนกลับเข้าหาตัว เขาควรฉวยโอกาสนี้เล่นงานนางให้ราบคาบ เพียงแต่อี้หยางรู้สึกว่าเรื่องราวในวันนี้มีหลายจุดที่น่าสงสัย เหมือนตัวเขามองข้ามอะไรบางอย่างไป ครั้นลองไตร่ตรองอย่างถี่ถ้วน ในตอนที่เฉินเซียงถูกลอบสังหารนั้น เขากำลังทุ่มเทคิดหาวิธีช่วยเหลือซางหลิน องครักษ์ส่วนใหญ่ถูกสั่งให้ออกไปสืบหาเบาะแสของซูจี้ ไม่มีเวลามาสนใจเรื่องของตำหนักใน อี้หยางจึงไม่รู้ว่าช่วงเวลาเหล่านั้นสตรีเหล่านี้เล่นลูกไม้อะไรบ้าง ฮึแต่งหลายเมียมากก็ปวดหัว ผู้ชายยุคโบราณช่างหาเรื่องลำบากใส่ตัวแท้ๆ ฮั่วจื่อเราคิดทบทวนแล้วจึงเผยรอยยิ้มออกมาช้าๆ น้ำชาในจอกเคลือบอุ่นกำลังดี มีไอสีขาวพวยพุ่งเป็นวง ใบหน้าของนางนั้นอยู่เหนือไอร้อน ดวงตาหนักแน่น สีหน้าท่าทางราวกับได้ชัยชนะอย่างไม่ต้องสงสัย ริมฝีปากแดงสดขยับเนิบช้า เอ่ยออกมาอย่างชัดถ้อยชัดคำ ในเมื่อเป็นเช่นนั้น ก็ขอเชิญฝ่าบาททรงตัดสินโทษเซี่ยเจาอี ที่ไม่รักษาประเพณี มีโทษฐานทำร้ายเลือดเนื้อเชื้อไขของพระองค์เถิดเพคะ เมื่อคำพูดนี้หลุดออกมา ผู้คนในตำหนักต่างพากันตกตะลึง มีเพียงฮ่องเต้ที่อึ้งงันเล็กน้อย แต่ในที่สุดก็คืนสติกลับมาอย่างรวดเร็ว หือ เจ้าหมายความว่าอย่างไร ฮั่วจื่อเราสาธยาย เป็นเพราะเรื่องนี้มิใช่ฝีมือของหม่อมฉัน แต่เป็นการกระทำของเซี่ยเจาอี กุ้ยเฟย อย่าได้ใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นเช่นนี้ เซียเจียอีมีจิตคิดปกป้องนายตน พอได้ยินคำของอีกฝ่ายจึงรีบตอบโต้ ที่ถูกใส่ความคือพระสนมอย่างข้า หรือว่าเซียเจียอี หรือว่าเซียเจียอีกับพี่น้องที่แสนดีของเจ้ากันแน่ ฮั่วจื่อเหลาเอ่ยอย่างเยือกเย็น พวกเจ้าคิดจริงๆหรือว่าแผนการของพวกเจ้านั้นไร้ช่องโหว่ ไม่มีผู้ใดรู้เท่าทัน ซางหลินที่นั่งฟังอยู่นานในที่สุดก็ทนไม่ไหว พระสนมฮั่วพูดออกมามากมายเพียงนี้ ฮองเฮาอย่างข้าก็ยังเลอะเลือนสับสน เจ้ามีอะไรก็อธิบายออกมาให้ชัดเจนเถิด ไม่จำเป็นต้องเก็บงำ รับบัญชา ฮั่วจื่อเหลาหันไปคำนับซางหลิน แล้วเอ่ยอย่างนอบน้อม ความจริงสิ่งที่หม่อมฉันจะกล่าวนั้นเรียบง่ายมาก เพียงแค่ฮองเฮาและฝ่าบาทได้พบใครคนหนึ่ง ความจริงก็จะปรากฏ ซางหลินคิดทบทวน แล้วก็เห็นว่าไม่มีทางเลือกอื่น จึงได้ตอบกลับไปตามน้ำ เช่นนั้นก็เรียกตัวเข้ามา ไม่นานนัก นางกำนัลน้อยคนหนึ่ง ก็ถูกขุนนางราชทัณฑ์คุมตัวเข้ามาในตำหนัก หันหน้าไปทางฮ่องเต้ ฮองเฮา และพระสนมทั้งหลาย ก่อนจะถวายคำนับอย่างตัวสั่นงันงก นางคือ ซางหลินเอ่ยถาม นี่ก็คือผิงเอ๋อ เป็นนางกำนัลผู้มีหน้าที่ดูแลรักษาดอกไม้ใบหญ้าในอุทยานซิ่งหยวน ก่อนหน้านี้ก็รู้จักกับหวานเจียอีและเฉินเซียงดีเพคะ ฮั่วจือเหราตอบ ซางหลินจับสังเกตได้ว่าขณะที่ฮั่วจือเหราแนะนำฐานะของนางกำนัลผู้นี้ เซี่ยเจาอีก็ตัวสั่นเล็กน้อย สีหน้าเปลี่ยนแปลงด้วยความตื่นเต้น ฮั่วจือเหราเอ่ยต่อไป เมื่อคืนนางแอบเข้าไปในตำหนักของหม่อมฉันเพื่อเล่าเหตุการณ์สำคัญให้ฟังเรื่องหนึ่ง พูดมาถึงตรงนี้พันหุบปากเงียบแล้วหันหน้าไปทางผิงเอ๋อ เมื่อคืนเจ้าบอกกับข้าว่าอย่างไร ตอนนี้ก็กราบทูลให้ฝ่าบาทและฮองเฮาทรงทราบทั้งหมดเถิด รับบัญชาเพคะ ผิงเอ๋อโขกศีรษะไม่หยุด พลางเอ่ยด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ขอฝ่าบาทและฮองเฮาโปรดเมตตา หม่อมฉันเป็นนางกำนัลในอุทยานซิ่งหยวน เข้าวังมาแล้วก็ทำงานในอุทยานแห่งนั้นเรื่อยมา กระทั่งตอนนี้เป็นเวลา4 ปีแล้ว ตอนที่หวานเจียอีและแม่นางเฉินเซียงยังทำงานอยู่ในอุทยานซิ่งหยวน หม่อมฉันเคยพูดคุยกับพวกนางหลายครั้ง แม้ไม่นับว่าสนิทสนมกันนัก แต่ก็จดจำได้ดี ครั้นหวานเจียอีเป็นที่โปรดปรานของฝ่าบาท จนได้รับแต่งตั้งเป็นพระสนม หม่อมฉันก็ยินดีกับนางมาก แต่ใครเลยจะรู้ว่าอนาคตไม่ยั่งยืน ผ่านไปไม่นานกลับไม่อยู่เสียแล้ว หม่อมฉันเศร้าใจนัก คืนนั้นเป็นวันเกิดของหวานเจียอี หม่อมฉันจึงไปที่อุทยานซิ่งหยวน คิดจะเผากระดาษให้นาง ใต้ต้นซิ่งที่หวานเจียอีชื่นชอบ แต่กลับพบว่าเฉินเซียงอยู่ที่นั่น วันเกิดของหวานเจียอี ซางหลินตกตะลึง เธอไม่รู้ว่าซูจินเกิดวันที่เท่าไหร่ ดังนั้นพอได้ยินมาถึงตรงนี้ก็รู้สึกอึ้งงันไปไม่น้อย เดิมทีเธอก็แปลกใจว่าเหตุใดจึงพบศพของเฉินเซียงที่อุทยานซิ่งหยวน ตอนนี้เห็นทีจุดมุ่งหมายของนางน่าจะเหมือนกันกับผิงเอ๋อ ล้วนแต่ไปที่นั่นเพื่อคารวะซูจิน ไม่เพียงแต่เฉินเซียง หม่อมฉันยังเห็นคนอีกผู้หนึ่งด้วย เขาเป็นขันทีร่างสูงใหญ่ เขา ผิงเอ๋อปิดปากแน่น น้ำตาไหลอาบแก้มด้วยท่าทางตื่นตระหนก ซางหลินรออยู่ครู่หนึ่ง เห็นนางเอาแต่ร้องห่มร้องไห้ไม่พูดจา ก็รู้สึกเอือมระอา จนต้องออกปากถาม เขาทำอะไร ผิงเอ๋อถูกเธอทำให้หวาดกลัว จึงตอบอย่างรีบร้อน เขาปิดปากเฉินเซียงแน่น แล้วลากนางเข้าไปในป่าด้านหลัง เฉินเซียงดิ้นรนตลอดทาง ทว่าสู้แรงของขันทีผู้นั้นไม่ไหว สุดท้ายก็หมดสติไป ซางหลินขมวดคิ้ว มือขวากำหมัดแน่นอย่างเหลืออด คำบรรยายของผิงเอ๋อทำให้เห็นภาพชัดเจนเกินไป ราวกับอยู่ในเหตุการณ์ หญิงสาวที่สิ้นไร้เรี่ยวแรงนางหนึ่ง ถูกชายที่เห็นใบหน้าไม่ชัดเจน ควบคุมไว้ในมือ ราวกับปลาที่อยู่บนเขียง รอให้คนมากรีดแทง ซางหลินรู้สึกปวดหัวขึ้นมาเล็กน้อย อี้หยางสังเกตเห็นความผิดปกตินั้น พลันจับมือเธอไว้เงียบๆ ความอบอุ่นจากมือของเขาทรงพลัง พอออกแรงบีบเล็กน้อย ก็สื่อถึงการปลอบประโลมใจได้อย่างชัดเจน อี้หยางหันหน้ากลับไปมองผิงเอ๋อ แล้วจึงเอ่ยถามแทนซางหลิน แล้วจากนั้นเล่า ต่อมาขันทีคนนั้นก็ลากเฉินเซียงไปยังบ่อน้ำที่ชายป่าเพคะ เขายกนางแล้วโยนนางลงไป จากนั้นเขายังยืนอยู่ข้างบ่อน้ำครู่หนึ่ง น่าจะรอฟังสถานการณ์ที่ก้นบ่อ รอจนมั่นใจว่างานเสร็จสมบูรณ์แล้วก็รีบร้อนจากไป พูดมาถึงตรงนี้ ราวกับผิงเอ๋อได้ใช้เรี่ยวแรงของตนจนหมดสิ้น เดิมทีนางคุกเข่าอยู่บนพื้น ทว่าตอนนี้ถึงกับนั่งแปะลงไป มีเหงื่อเย็นๆไหลอาบใบหน้าอันขาวซีด ริมฝีปากไม่มีสีเลือดเลยแม้แต่น้อย ความหวาดกลัวอย่างแท้จริงเช่นนี้ ทุกคนต่างเชื่อว่าไม่ใช่การเสแสร้ง ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ